สวัสดีค่ะ พบกับ English Hits Munz กันอีกแล้วนะคะ พร้อมหรือยังคะที่จะไปตีโจทย์แนวข้อสอบ GAT และก็ O-NET วิชาภาษาอังกฤษให้แตกกระจุยแบบมันๆ สไตล์ครูมิ้นค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูโจทย์กันเลยค่ะ โจทย์ในวันนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะของคำศัพท์ด้วย แล้วก็เป็นส่วนของไวยากรณ์ด้วยนะคะ โจทย์บอกว่า the new government quickly แล้วก็มีช่องให้เติมนะคะ changes to the constitution which แล้วก็มีช่องให้เติมอีกค่ะ the freedom of the people ลักษณะนี้เนี่ยข้อสอบ GAT จะชอบออกก็คือให้เว้นอยู่ 2 ช่อง แล้วเราจะต้องเลือก choice ให้ถูก แล้วใน choice นั้นก็จะต้องเลือกให้ถูกทั้ง 2 ช่องด้วยนะคะ แต่ choice A choice B choice C และ choice D dog เนี่ยเล่นคำอยู่ 2 คำคือคำว่า effect กับ affect ค่ะนะคะคำคู่นี้เนี่ยนักเรียนไทยหลาย ๆ คนเนี่ยก็จะสับสน คุณครูก็จะมีเทคนิคมาให้ค่ะ ลองมาดูเทคนิคกันนะคะ เทคนิคการจำระหว่าง effect กับ affect ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะต้องออกเสียงให้ถูกก่อน ถ้าสะกดด้วยตัว e จะออกเสียงว่าเป็น effect คนไทยจะออกเป็น effect นะคะ ไม่ใช่ effect นะคะ ส่วนตัว a จะออกเสียงว่าเป็น affect ค่ะ วิธีจำจำยังไง ให้จำว่า e noun a verb ค่ะ e noun a verb คืออะไร e noun ก็คือ effect ที่สะกดด้วยตัว e ทำหน้าที่เป็นคำนามค่ะ ความหมายแปลว่าผลกระทบค่ะสำหรับ a verb affect สะกดด้วยตัว a จะเป็น verb ค่ะ ถ้า affect เป็น verb จะมีความหมายว่ามีผลต่อหรือ influence นั่นเอง ดูตัวอย่างของเรานะคะที่คุณครูเตรียมมาให้ ตัวอย่างก็คือ cold weather affected the crops อากาศเย็นค่ะ อากาศหนาวเนี่ยมีผลต่อพืชผลค่ะ the crops แต่ถ้าสมมุติว่ามีสิ่งที่น่าสนใจข้อสอบชอบเอามาออก ก็คือเขาจะใช้ effect ที่สะกดด้วยตัว e เป็น verb ซึ่งสามารถทำได้ค่ะ และมีความหมายว่าก่อให้เกิด หรือทำให้เกิดขึ้นนะคะ ลองดูตัวอย่างกันนะคะ His idea had no effect on our decision. ไอเดียของเขาไม่มีผลกระทบกับการตัดสินใจของพวกเรานะคะ อันนี้ก็คือใช้เป็นคำนาม แต่ถ้า a verb แปลว่ามีผลต่อ แต่ถ้าใช้ e effect ที่เป็น verb จะมีความหมายว่าก่อให้เกิดหรือทำให้เกิดขึ้น ดังนั้นเรามาดูความหมายของประโยคในโจทย์ดีกว่า The new government รัฐบาลใหม่ quickly เป็น adverb แน่นอนค่ะ ต้องขยาย verb แน่ ๆ ที่หายไปนะคะ ปรากฏว่าทั้ง e ทั้ง a เป็น verb ได้หมดก็ต้องมาเช็คเรื่องความหมาย รัฐบาลใหม่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญ constitution แปลว่ารัฐธรรมนูญนะคะ หรือรัฐบาลใหม่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญ ใช่ไหมคะ เราก็ต้องเลือกว่าทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง เอาละค่ะ เราได้ตัด choice ทิ้งแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราตัด choice ที่เป็น affect ตัว A ทิ้งไป เหลือแค่แต่ effect ก็จะเหลือแค่ A กับ D dog ค่ะนะคะ ที่เราต้องมาดูท่อนหลังต่อ รัฐบาลใหม่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญอย่างรวดเร็ว ซึ่ง which ค่ะ ซึ่ง เว้นช่องว่างอีกแล้ว the freedom of the people freedom เป็นคำนามค่ะ แปลว่าอิสรภาพ free เป็น adjective แปลว่าอิสระ ตรงนี้จะใส่อะไรเข้าไปคะหลัง which which ตรงนี้แทนอะไร which ก็คือเรื่องของ constitution รัฐธรรมนูญนะคะก็ต้องมี verb หลัง which verb ตรงนี้จะใส่อะไรล่ะคะ ก็ต้องเช็คความหมายอีกแล้ว ว่าความหมายจะแปลว่ามีผลต่อหรือทำให้เกิดขึ้น ตรงนี้การเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญอย่างรวดเร็ว ซึ่งมีผลต่ออิสรภาพของประชาชน ดังนั้นคำตอบของเราก็เลยตอบข้อ A นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เห็นไหมคะ เราจะต้องท่องแล้วก็จำให้ขึ้นใจเลย ไม่งั้นเราจะใช้ผิดนะคะ แล้วก็จะโดนโจทย์หลอกด้วย เราไปดูโจทย์สำหรับครั้งต่อไปกันดีกว่าค่ะน้องๆที่ดูโจทย์เมื่อสักครู่ไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ สามารถที่จะไปดูใน Facebook ของเราได้ที่นี่เลยค่ะ หรือถ้าจะชมคลิปย้อนหลังของเรานะคะ สามารถที่จะติดตามชมได้ที่ www.trueplookpanya.com/tv ค่ะ แล้วเราจะมาฝึกทำโจทย์วันละข้อต่อยอดความรู้มุ่งสู่มหาวิทยาลัยกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ